สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิทธิพรจุมประเสริฐนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องค่าไฟฟ้าที่แพงจนเกินไปนะครับ เนื่องจากขณะนี้ การที่ค่าไฟฟ้าแพงจนเกินไป จนทำให้เกิดปัญหา ในสังคมที่ประชาชนออกมา เรียกร้อง การไฟฟ้าและรัฐบาลให้ช่วยเยียวยานะครับ สำหรับสาเหตุที่ทำให้ค่าไฟฟ้าแพงในความคิดของผม คือการ ที่ประชาชนใช้ไฟฟ้ามากจนเกินไป ในช่วงนี้ ในความคิดผมมันไม่ใช่เลยครับ แต่ ในความคิดผมคือรัฐบาล และการไฟฟ้าเอาเปรียบประชาชนมากกว่านะครับ เพราะ รัฐบาลมีคำสั่งให้ ประชาชนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ แต่ งานประชาชนไม่ได้ไปทำ แล้วมาเก็บค่าไฟแพงอีก อย่างนี้ มันเป็นการเอาเปรียบกันชัดๆนะครับ ซึ่ง ทั้งนี้ในช่วงเวลาแบบนี้ ผมอยากให้ ทุกภาคส่วนทุกฝ่าย ช่วยกันแก้ปัญหา เยียวยาประชาชน ก่อนนะครับ เพราะ สังคมในตอนนี้มีการฆ่าตัวตาย มีการเอาเปรียบกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ในจะติดวิกฤต ของโรคระบาด ประชาชนก็เดือดร้อน กันมากนะครับ และที่ผมไปอ่านข่าวเจอมานะครับ ที่มีคนไปร้องเรียน กระทรวงยุติธรรมนะครับ การใช้จ่ายเงินของการไฟฟ้า เช่นรถเข็นคันละแสนกว่า และอุปกรณ์ สำหรับ ไฟฟ้าต่างๆมากมายนะครับ มีราคาแพงกว่าท้องตลาดอยู่หลายเท่าตัวเลยครับ จาก ที่เห็นนี้นะครับถือว่า เป็นการเอาเปรียบประชาชนเป็นอย่างยิ่งนะครับ และ ผมมีข้อแนะนำวิธีแก้ปัญหานะครับ คือ สำหรับผมคิดว่าการไฟฟ้าและรัฐบาล ควรให้ประชาชนใช้ไฟฟ้า ฟรีก่อนในช่วงนี้นะครับเพราะในจะวิกฤตโควิด -19 และงานไม่ได้ไปทำ และ ที่มีคน ออกมาเรียกร้องคือไฟฟ้าที่เหลือในคลัง มีเหลืออยู่ให้ประชาชนใช้ได้เป็นปีๆนะครับ และ <coughs> ควรจะ ช่วยเยียวยาประชาชน ให้ได้มากที่สุด เพราะประชาชนไม่ได้ทำงาน แล้วท่านยังมาเก็บค่าไฟแพงอีก อย่างนี้ จะให้ประชาชนทำยังไงครับ ผมขอสรุปสั้นๆนะครับ การที่ค่าไฟ แพงในเดือนมีนาและเมษายนนี้ <coughs> ไฟฟ้า ใช้ไฟฟ้ามากกว่าปกติ มันไม่ใช่เลยครับ แต่เพราะการไฟฟ้าเอาเปรียบประชาชนมากกว่า และยังมาเอาเปรียบในช่วงวิกฤตโควิด-19 นี้อีกด้วย มันทำให้ผมสะเทือนใจมากครับ เลยต้องมาพูดเรื่องนี้นะครับ กับผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ